สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม FC Online จากห่างหายไปนานนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรม Super Dealer ลดกระหน่ำสุขคุ้มนะครับผมของทาง FC Online เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆในวันนี้นะครับผมเนาะก็กิจกรรมนี้ก็คืออย่าเพิ่งเข้าล็อกอินถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับผมถ้าเข้าล็อกอินไปนะวิธีการนะครับผมก็คือเข้าล็อกอินไปแล้วก็ภาวนานะครับผมว่าคุณทำบุญมาขนาดไหนนะครับผมก็ไปลุ้นเอานะว่าคุณจะได้ส่วนลดเยอะส่วนเลอะส่วนลดน้อยนะครับผมก็ไปดูเอานะครับผมเนาะ ก่อนนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มให้ดูนะว่าผมจะได้เยอะหรือน้อยนะไปดูกันเลยนะครับผม นี่เข้ามาแล้วนะครับผม ก็เข้ามาหน้านี้นะครับผมก็จะเป็น Super Dealer นะก็จะเห็นเลยรูปแมวน้อยนะกิจกรรมที่คุ้นเคยนะครับ ก็ไปดูกันนะครับผมว่าผมจะได้อะไรก็กดไปเลยนะเข้าร่วมกิจกรรมปึ๊บมาอันนี้ก็ผมก็เข้าล็อกอินมาเรียบร้อยแล้ว เรามาภาวนากันนะครับผมว่าผมจะได้อะไรนะ นี่เลยนะครับ ก็ใช้ก็คือสะสมอะสะสมเหรียญนะนี่เลยอันนี้ผมยังศูนย์เหรียญนะ ก็คือยังไม่มีงบนะ โอเคอันนี้เราก็จะมาภาวนาจิตภาวนาใจนะว่าเราจะได้อะไรเราจะคุ้มไหมไม่หรือไม่คุ้มนะครับ ก็ระยะเวลาก็ถึงวันที่สิบเอ็ดเดือนสามนะปีสองสี่นะครับผมสองศูนย์สองสี่ ก็ไปเลยนะเปิดรางวัลนะเปิดรางวัลครั้งที่หนึ่ง ปรากฏว่าได้ส่วนลดเลย เพิ่มอืมเฮ้ยบวกแปดอันนี้เฮ้ยวันนี้หกถึงแปดโอ้โหเสียงโคตรเสียงเลยหกถึงแปดเฮ้ยผมว่าอันนี้คุ้มนะเอาอันเนี้ยเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หกถึงแปด สองร้อยเจ็ดสิบเก้าแต่ว่าเราไม่รู้ว่าใช้เราใช้ เอส พี ต้องใช้ เอส พี เท่า เอฟ ซี เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมลองไปคำนวณก่อนใครได้ดีกว่านี้ลองมาแชร์หรือพิมพ์คอมเมนต์ได้นะว่าว่าได้เท่าไหร่กันบวกแปดได้เท่าไหร่แต่เนี้ยก็เสี่ยงเหมือนกันนะได้ลุ้น อี บี เอส อีกไอ้ลุ้น อี บี เอส อี ยี่สิบเอ็ด บี ที บี คือดีสุดแล้วนะแต่อันนี้แค่ร้อยแต่อันนี้ดีนะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้จะจะแต่ว่าความเสี่ยงของเขาถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้หกอ่ะขาดทุนแย่เลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญเองนะครับผมอันนี้ใครได้ดีกว่านี้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาในช่องผมนะ GangEarthV2 นะว่าจะได้อะไรนะครับผมของผมก็ได้ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือ ไอ ดี หลักเลยโอ้ยร้อยเจ็ดสิบเก้าไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับผมไหนกติกาเขาเล่นยังไงอ่ะ อันนี้เขาบอกว่า ผู้เล่นใช้ เอฟ ซี ในการเล่น หนึ่งถึงสิบ ครั้งเพื่อได้รับรางวัล อ๋อ คือสุ่ม อันนี้ไม่รู้ยังไง ผมไม่ มันนี้ไม่เขียนด้วยลองจิ้มก่อน อ๋อ เอฟ พี ไม่เพียงพอ น่าจะใช้ หนึ่งพัน นะ น่าใช้ หนึ่งพัน นะ เอฟ ซี อืม นั่นแหละ ลอง ลอง ลองไปศึกษาดูเนาะ นี้ได้ น่าใช้ หนึ่งพัน อ่ะ ในการสุ่มต่อหนึ่งครั้งนะครับ อืม นั่นแหละ น่าจะ หนึ่งพัน โอเคนะครับผม ก็อันนี้สำหรับกิจกรรม กิจกรรมของสายเติมนะครับผมเนาะ ใครแบบมีงบน้อยก็ดู ดูเอานะครับผม อย่าเดือดร้อนพ่อแม่นะครับผม เนาะ ใครมีงบเยอะก็ตามสบายนะครับผม สมทบทุนไปนะครับผม ก็โอเคนะครับผม ก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกันนะ วันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมของ FC Online นะ ก็จะเริ่มเดือนมีนาคมแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะ ปีนี้กุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วันนะ แต่ถ้าวันไหนไม่มีกุมภาพันธ์อาจจะกุมมือเธอก็ได้นะครับ เย้ โอเคนะผม วันนี้ก็จากลาไปด้วย top form ของตอเลสนะครับผม ไปดูกันว่ารุ่นไหนกันมั่งนะ เดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยวเดอะเดี๋ยว The Moment จะมาอัปเดตให้อีกทีว่ามันยังใช้ดีอยู่ไหมครับผมเนาะ บางคนอยากไปแลกแต่เสียดายบวกห้านะ บางคนเล่นไม่เข้ามืออยากเอาคืนบวกห้าแล้วไปขายก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมมารีวิวของตอเลส The Moment ให้ดูนะผม แต่นี้ไปดูตอเลสธรรมดาก่อนว่าในการวิ่งเขาเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับ นี่ข้างล่าง ข้างบนจะเป็น เอช จี นะ ข้างล่างจะเป็นไอคอน The Moment นะ ก็ดูเอาวะเอ้า ปรากฏว่าทำไม จี เอช เป็นฝ่ายชนะวะ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ เอช จี ตอเลสเป็นฝ่ายชนะก็เลยงงนะ เดี๋ยวยังไงผมลองอัดใหม่ทีนึงนะครับผมเนาะ วันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือแบบขี้เกียจอ่านในกิจกรรมต่างๆนะก็ผมก็มาดูคลิปนี้แล้วกันเนาะของ GangEarthV2 นะ อัปเดตกิจกรรมต่างๆ คนที่จะลงเล่นหรือไม่ลงเล่นอย่าดราม่านะผมเนาะ ใครมีทุนเยอะก็ลงไป ใครมีทุนน้อยก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 เนาะ FC Online เล่นสนุกสะใจหัวร้อนแน่นอนครับ